โอเคนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผมในรายการ plamgamer อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบคุณ เก้าสิบ subscribe นะครับ ตอนนี้ขึ้น เก้าสิบสอง แล้วนะเร็วมากเลย นะก็ต้องขอกราบขอบคุณด้วยนะครับ นะวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับ เออผมจะมาทำสอนทำภาพอย่างเงี้ยนะครับแป๊บหนึ่งครับ ตัดคลิปแป๊บ อ่ะเนี่ยนะผมจะมาทำภาพแบบนี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวปุ๊บไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยครับภาพแบบนี้ครับ เป็นภาพเอ่ม ภาพธรรมดาเป็นภาพไมค์คราฟนะครับถ้าใครอยากได้นะครับ ส่งเม้นใต้คลิปนะครับ เม้นว่าอยากได้นะครับ แค่นี้เม้นคำว่าอยากได้แค่นี้ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะครับ เม้นว่าอยากได้นะครับ หมดเขตส่งใน ตอนนี้เท่าไหร่ละ ตอนนี้กำลัง กำลังห้าโมงนะครับ ห้าโมงยี่สิบห้า หมดเขตส่งประมาณหกโมงนะครับ ถ้าใครส่งช้ากว่านี้ก็ไม่ได้แล้วผมจะซูมแค่ น่าจะ สามคนนะครับสามคน แล้วก็ทักเฟซผมมานะครับ เฟซผมนี่นะครับแป๊บนึง เดี๋ยวผมให้จะให้ดูครับ ยาวมาก ทักเฟซผมมาแล้วก็ส่งลิงก์ skin มานะครับ ผม ดูก่อนอขอตัดคลิป โอเคครับอย่างนี้นะครับ แป๊บแล้วขึ้นแล้วขึ้น นี่นะครับ มันจะเป็นคำว่าปอปามคนเดิมเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับคือเฟซผมนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ทักมานะครับ แล้วก็ขอ skin เอ้ยทุยไม่ใช่ แล้วก็ส่งลิงก์ skin มานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ เนี่ยเป็นภาพเหมือนพื้นหลังนะครับ นะ ดูรูปภาพนี่ นี่นะครับ จะเป็นภาพแบบนี้นะครับ นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ ถ้าอยากได้รูปภาพแบบไหนก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ โอเคครับ ขอกราบสวัสดีเอ้ย ทุย ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมทักเฟซผมมาแล้วนะครับ แล้วก็จำให้นะครับ